เป็นกระแสดราม่าในทวิตเตอร์ข้ามคืนสำหรับงานเปิดตัวซีรีส์เรื่องใหม่ของคู่จิ้นสุดฮอต แจม รัชตะ ฟิล์มธนภัทร เนื่องจากชาวเน็ตมองว่าไม่สมเหตุสมผลกับราคาบัตรเข้าชมที่ราคาสูงถึง 5,000 บาท โดยแฟนคลับส่วนใหญ่เกิดข้อสงสัยกับราคาบัตรเป็นอย่างมาก เพราะมองว่าเป็นงานเปิดตัวซีรีส์เท่านั้น ทำไมถึงมีค่าเข้าชมที่สูงจนเกินไป ถัดมาทางผู้จัดก็ได้ออกมาประกาศยกเลิก โดยให้เหตุผลว่าการสื่อสารที่ไม่ชัดเจนทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อน ทั้งสองหนุ่มแจมฟิล์มจึงได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดราม่าดังกล่าว พร้อมเผยว่าการจัดงานเป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่ ส่วนตัวรู้สึกเห็นใจกับทั้งสองฝ่าย รู้สึกเสียใจ เพราะอยากเจอแฟนๆ เช่นกัน ฟิล์ม ไม่ได้คิดว่าจะมีดราม่า คือเรื่องการจัดงานเป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่ เราก็ทราบราคาบัตรพร้อมทุกคนเลย เบเนฟิตอะไรก็ทราบพร้อมกันทุกคนหมดเลย เราก็รู้สึกไม่ดี รู้สึกแย่ เป็นห่วงทุกฝ่ายเลยครับ ด้วยความเข้าใจผิดในทุกอย่างทุกอย่าง มันเป็นความผิดพลาด ก็ถือว่าเป็นบทเรียนของพวกเรา ที่ต้องเก็บไปเรียนรู้ในครั้งต่อๆ ไป ก็ต้องคิดให้เยอะ คิดให้รอบคอบกว่านี้ และหนุ่มแจม ผมก็เสียใจเหมือนกัน ก็ไม่คิดว่ามันจะออกมาเป็นแบบนั้น ผมก็รู้ข่าวพร้อมๆ กับทุกคน อย่างที่พี่ฟิล์มบอกครับ สุดท้ายก็เห็นใจกับทุกๆ ฝ่ายจริงๆ ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไร ก็ตามนั้นครับ และหนุ่มฟิล์มสำหรับงานนี้ก็ยกเลิกไปแล้วครับ สำหรับโปรเจกต์ถัดไปก็ฝากติดตามด้วยครับ คิดว่าดีขึ้นแน่นอนครับ เอาจริงก็รู้สึกเสียดายนะครับ เพราะก็อยากเจอแฟนคลับด้วย เพราะว่าต่อไปคิดว่าน่าจะมีเวลาเจอกันน้อยลง ด้วยถ่ายซีรีส์ด้วยอะไรด้วย แจมก็เห็นข่าวดราม่าในทวิตเตอร์ เห็นแฮชแท็กขึ้นมาก็อ้าว มีเรื่องอะไรกัน พอเข้าไปอ่านก็รู้สึกเห็นใจทั้งสองฝ่าย ตอนที่เห็นข่าวเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน ก็ไม่ได้คุยกันเรื่องนั้น ให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ครับ ก็ขอบคุณแฟนคลับที่เป็นห่วงพวกเรา พวกเราก็ยังอยู่ดีครับ ฟิล์ม ขอบคุณทุกความห่วงใยจากแฟนคลับที่เป็นห่วงความรู้สึกของพวกเราทั้งสองคน ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกว่าเรื่องการจัดงานเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ เราไม่อยากเข้าไปก้าวก่ายตั้งแต่แรก ก็ฝากติดตามโปรเจกต์หน้าของพวกเราทั้งสองคนดีกว่า บอกได้เลยว่ามีแน่นอน จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ